อ่ะ ต่อมาเรื่องของค่าความแปรปรวน independent ก็คือทดสอบ2กลุ่มนะคะ ห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนปกติกับห้องเรียนที่สอนโดยใช้ รูปแบบการเรียนการสอนของเรา เนอะ สองห้องนี้ก็คือ2กลุ่ม ก็ต้องใช้ t-test แบบ independent นะคะ independent นะคะ ชายหญิงหลักสูตร4ปีหลักสูตร5ปีห้อง1ห้อง2อย่างเงี้ยค่ะ มีวิธีการคิดแยกอยู่2ส่วนคือค่าความแปรปรวนก็คือ s กำลัง2อ่ะ sd ยกกำลัง2อ่ะ ถ้าความแปรปรวนเท่ากันจะใช้สูตรนี้ ในโจทย์ต้องบอกเราว่า ค่า SD เท่ากันนะคะถึงจะใช้ได้ ก็ไล่ลงมาเนอะจะสอนแค่อันเดียวนะเรื่องของการแทนที่ เนี่ยก็ จะทำคล้ายๆกันเลย ถ้าความแปรปรวนต่างกันนักศึกษาต้องมาใช้สูตรนี้ นะคะ แยก หาดูโจทย์ก่อนว่าความแปรปรวนมันเป็นยังไง นะคะแล้วก็ค่อยมาดูสองหน้านี้ว่าเอ๊ะต้องแทนที่ยังไงบ้างนะคะ ถ้าคนไหนอ่อนเลขมากๆอ่ะจะดูไม่ค่อยเป็นเนาะ ก็ค่อยแจ้งอาจารย์มันนอกรอบเพราะเดี๋ยว จบไม่ทันนะคะ อันนั้นแค่ทวนเนาะ ต่อมา การทดสอบสมมุติฐานนะคะอันไหนที่มันเป็นเพศ เป็นอะไรที่เป็นความถี่นับอย่างเดียวอะค่ะ จะใช้ t-test ไม่ได้ จะต้องใช้ค่า chi-square นะคะ chi-square ตัวคล้ายๆกับตัวx นะคะจะเรียกว่า chi-square ยกกำลังสองไงนะคะ chi-square เป็นการเก็บรวบรวมเรื่องของความถี่นะคะว่าแต่ละตัวมีจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งความถี่ก็ช่วยในการให้เราอะรับทราบข้อมูลได้เหมือนกันว่า สิ่งนั้นน่ะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็อธิบายได้ ทำให้เราพัฒนาการเรียนการสอนได้เช่นเดียวกัน สูตรของค่า chi-square คือสูตรนี้ นะคะสูตรคือสูตรนี้ นะคะ O คือ objective observe นะคะก็คือสังเกตได้ O ทางด้านการศึกษามีอยู่ไม่กี่ O นะ E คือการคาดหวัง expect ไว้นะคะว่าเอ๊ะมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้น O E E ด้านหลังมี E ซ้ำนะคะ ให้มันคุ้นๆสูตรไว้นะคะ มาดูวิธีการเนะเขาก็มีการ เขียนบอกเรื่องของตัวแปรนะคะว่า chi-square ที่นิยมใช้มี2กรณี กรณีที่1จะง่ายหน่อยก็คือมีตัวแปรเดียว ว่าความถี่ที่สังเกตได้กับความถี่ที่คาดหวังอะค่ะมันแตกต่างไหม เพราะฉะนั้น H0 กับ H1 มันเป็นฝ่ายขั้วตรงข้ามกันเขาถามว่าแตกต่างไหมแสดงว่าต้องไม่เท่ากับ เขียน H1 ก่อนแล้วค่อยไปเขียน H0 ขั้นตอนเขียนสมมุติฐานมาก่อนนะคะ กำหนดระดับอัลฟาว่าอัลฟาคือเท่าไหร่นะคะ เลือกสถิติของ ตัว นี้นะคะ chi-square ว่ามีค่าเท่าไหร่บ้าง df จะไม่เหมือนแล้วเนาะ df ตัวนี้เป็นตัว k ไม่ใช่จำนวนคนแล้วเนาะ เนี่ยแหละที่อาจารย์พาไปดู t-test ก่อน df ของ t-test คือจำนวนคน นะคะแต่ถ้า df ของค่า chi-square คือการตอบว่ามันตอบได้กี่แบบ คำนวณค่าสถิติแล้วก็มาดูค่าที่เปิดจากตารางเช่นเดียวกันค่าที่คำนวณได้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ถึงจะปฏิเสธ H0 ยอมรับ H1 ว่ามันต่างกัน อ๋อ ต่างแค่ DF ค่ะอาจารย์นะ ส่วนเปิดตารางยังเหมือนกันก็คือขอให้ค่าที่คำนวณคือมากกว่านะท่องไว้ประมาณแนวๆนี้ ดังนั้นมาดูกันว่าตัวอย่างนะคะการคาดเข็มขัดนิรภัยเนอะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะคะตอนนี้ต้องเป็นกฎหมายด้วยเนอะต้องทำ ประชาชน100คน มีเห็นด้วย60ไม่เห็นด้วย40เขาบอกว่าให้ทดสอบว่าเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยอ่ะแตกต่างกันไหม บอกค่าอัลฟามา ว่าที่ระดับ 0.05 นะ ขั้นที่1เขียนสมมุติฐานก็ต้อง ต่างกัน นะคะ พอมาเป็น H0 ก็คือ เท่ากันนะคะอัลฟาที่เขาระบุมา สูตรนะคะสูตร อัลฟา 0.5 df ก็คือ มีอยู่ k มีแค่2อันก็คือ เห็นด้วย นะคะกับไม่เห็นด้วย จึงมีอยู่แค่2กลุ่ม นะคะ df นะเท่ากับ k ลบ1 k คือมีอยู่2กลุ่มคือกลุ่มที่เห็นด้วยกับกลุ่มที่ไม่เห็นด้วย2นะคะมาจาก อันนี้ เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย ไม่เอาจำนวนคนนะบางคนล่อ100 ลบ 1เลยนะคะผิดจ้า <laughs> อาจารย์ขาตารางมันอยู่หน้าไหนเหรอคะ อยู่หน้าที่มันเลย t-test เมื่อกี้เนี่ยน่าจะ148นะ ท่องก่อนอัลฟาคือ 0.5 อันนี้คือ1ได้ 3.84 นี่ไงหน้า chi square ดูที่นี่ ดูที่ นี่ ดูที่ นี่ เอาไหน เอานี้ นะคะ นะคะก็คือ เป็นการทดสอบค่าเนอะนะคะแบบ non 3.84 ต่อมา ย้อนกลับไป จันก็ไม่แน่ใจหน้าเหมือนกัน ขออภัย จันขอเลื่อนนิดนึงนะ จันจำหน้าพลาด หน้านี้นะเมื่อกี้ที่อาจารย์บงไว้นี่คือ 3.84 นะคะก็คือเปิดจากตารางด้านล่างนะคะเป็น non ต่อมา เราก็มาแทนที่ซะนะคะ O คือเห็นด้วยคือ60ไม่เห็นด้วยคือ40นะคะ สิ่งที่คาดหวังนะคะ ความถี่ที่คาดหวังให้เอาเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยอ่ะมารวมกันหารด้วย2เพราะมีอยู่2กลุ่ม นะคะก็เลยได้ e มาคือ50กับ50จัดการมาแทนในสูตรนะคะแทนค่าในสูตรนี่คือแปลว่าผลรวมนะคะ0 o ลบ e หารด้วย e ยกกำลัง2นะคะ ถอดซิกมาออกมาจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ อ๋อไม่เห็นจะยากเลยอาจารย์ก็ซิกมามันคือผลรวมใช่ไหมก็คือเครื่องหมายบวกค่ะอาจารย์กรุ๊ป1กรุ๊ป1กรุ๊ป2กรุ๊ป2ใครยังไม่ทันอีก <laughs> อ่ะ เอาใหม่นะ ซิกมามันแปลว่าผลรวมค่ะอาจารย์ แสดงว่าต้องเอากรุ๊ปแต่ละกรุ๊ปมารวมกันค่ะอาจารย์มีอยู่กรุ๊ป1เห็นด้วยกับกรุ๊ปที่2ที่ไม่เห็นด้วยค่ะอาจารย์ เห็นยัง ก็คือกรุ๊ปนี้เป็น1 1หมดเลย1 1 1 1เอาอีกกรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ป2 2 2มารวมกันนะคะ O 1นักศึกษาก็ต้องเอา O 1มาเนอะ O 2ก็เอา O 2มาแทน E มันเท่ากันอยู่แล้วนะเนี่ย เอามาแทนที่ซะถ้าใครบวกลบเลขผิดก็ Photomath นะคะเอามาช่วยได้ แต่ไม่ได้มีผลประโยชน์กับเขานะแต่อาจารย์มาไม่มีเวลาถึงขั้นมาสอนเลขให้นะคะ แทนค่านะคะตารางนะคะ OE O ลบ E O ลบ E ยกกำลังสอง O ลบ E ยกกำลังสองหาร E ก็คือ O O ลบ E มาอยู่ก่อน ตารางถัดมาเขียนยกกำลังสองเอากรุ๊ปเนี่ยทั้งกรุ๊ปมาไว้ข้างบนหารด้วย E เวลาจำหัวตารางจะช่วยทำให้เลขข้างล่างเราทำได้ถ้าเกิดข้อสอบเขาไม่ให้เขาให้มันเป็นตารางเปล่าๆนะคะส่วนใหญ่จะสอบย่อยแหละที่สอบนะคะอาจารย์ไม่ค่อยเคยเห็นข้อสอบปลายภาคมีพวกนี้นะ แต่สอนให้รู้ว่าเอ้ยเขาทำกันยังไงเขาดูกันยังไงนะคะ ต่อมาค่า chi square ที่เปิดได้นะคะที่เมื่อกี้ไปเปิดดูหน้า เมื่อกี้นี้ ค่าที่คำนวณได้คือ4ก็คือเอา2อันนี้มารวมกัน มากกว่าก็เลยเห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการคาดเข็มขัดนิรภัยมีส่วนน้อยที่ไม่เห็นด้วย หลายคนก็จะบอกว่าอาจารย์ ก็เห็นด้วย60ไม่เห็นด้วย40มันก็เห็นอยู่แล้ว แต่นี่มันได้รับการรับรองจากค่านัยยะสำคัญทางสถิติเลยนะ <laughs> นะคะ แค่นั้นแหละ <laughs> บางคนก็บอกโอ้โห เห็นมันซะงงเลยนึกว่าคืออะไรอ่ะคือแค่นี้แหละค่ะ <laughs>